เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวนท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับสภาพใหม่ๆเลย เพิ่งสร้างได้แค่สองปีเท่านั้นเอง บ้านพร้อมอยู่พื้นที่กว้างครับ อยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชนครับ ด้านหลังก็มีพื้นที่เหลืออีกเยอะ ไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนได้สบายเป็นสไตล์บ้านสวนครับ ตัวบ้านมีสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวจอดรถสองคันครับในโรงจอดรถ ภายในสะอาดสะอ้านผนังล้อปูนเปลือยด้านหลังก็มีพื้นที่ทำสวนต้นไม้กว้างมากเลยครับ เป็นสวนทุเรียนนะครับ ลงทุเรียนไว้ วางระบบน้ำเรียบร้อยครับ แล้วก็มีต้นไม้อื่นอีกหลายชนิดเลย ทำสวนไว้อย่างดีนะครับ สะอาดเตียนโล่งไม่รก พร้อมสานต่อกิจการได้เลยครับ กับบ้านหนึ่งหลัง ในราคาเพียงสองล้านสองแสนบาทนะครับ แปลงนี้เจ้าของเช็คอินไว้ที่คลองม่วงปากช่องนะครับ โคราชท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ พื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาครับสองล้านสองแสนบาท มีสวนทุเรียนด้วยครับ ต้นใหญ่แล้วก็มีนะครับ บางต้นก็เตรียมออกผลผลิตแล้ว ต้นใหญ่ๆก็มี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย สามารถติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ